ในเกมแอปสปิโตอีกแล้วนะ
เฮ้ สวัสดีสวัสดี
นี่นะคือตัวของพี่ไฟเองนะ
นายอยู่กับเราหรือเปล่า
คือพี่ไฟมีผู้ติดตามเยอะนี่อันนี้คือที่พี่ไฟติดตามนะ อ่ะ อันนี้พี่ไฟมีผู้ติดตามอยู่12 คนนะ นี่มีมี่มีคิม มีน้องนิวชอบกินมะนาว นี่โกจุน วาเลนไทน์ชอบกินมะนาว วาเลนไทน์ชอบกินมะนาว มี2 คนนะ อ่ะ คนเนี้ยคือพี่ฟ้า คนเนี้ยคือแนนนะทุกคน พี่ฝ้ายลบแป๊บหนึ่ง ลองลบก็ได้ ติดตามแล้วอ่ะ พี่ฝ้ายติดตามอยู่23 คน นะ นี่ฝ้ายเพิ่งลงรูปคู่ไปนะทุกคน นี่แฟนกันนะเนาะ ฝ้ายไม่ค่อยมีเงินดู เงินพี่ฝ้ายมีอยู่1,409 บาท ไม่น้อยมากเลย เคยเหรอ เดี๋ยวฝ้ายไปรับ quest กันแป๊บนึง โอ้ เดี๋ยวฝ้ายไปลงก่อน
อย่าลืมมากดติดตามพี่ฝ้ายด้วยนะครับ
นะ มันอาจจะไม่ค่อยมีเสียงหน่อยนะ
ผมเป็นน้องชายครับ
เนี่ยดูพี่ไฟลง
อย่ามายุ่งดิ ออกไป อย่าถ่ายคลิป ตั้งแต่ต้นเลยนะเนี่ย
ไปลงรูปคู่ดีกว่า เรื่องไหนดีทุกคน นี่ไฟลงไปแล้ว นี่พี่ไฟก็ลงไปแล้ว อันไหนดี คิดว่าเป็นอันไหนดี อันนี้ไหม ส่งความทรงจำวัยเยาว์ เอาไหม ไม่เอาเหรอ เอาไหน เอาไหน ไปเลื่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่ดีกว่าสะพานหินนะทุกคน ไหนดูสิ สวยทุกคน อันนี้เลยนะ เดี๋ยวไปให้กด โหลดนาน 3 นาทีแล้วทุกคน สะพาน รัก รักโอเคเสร็จแล้วทุกคน สำเร็จสะพานรักรอมันโหลดแป๊บนึง โหลดนาน 4 นาที 19 4 นาทีแล้ว เคสำเร็จแล้วสะพานรักของเรา โอเคงั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดให้หมดทุกปุ่มนะ โอเคบ๊ายบายโว้